วันนี้จะออกไปเที่ยว ออกไปเที่ยว ลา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 แต่งตัวดีกว่า ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher โบในวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะ Teacher ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องใหม่กันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการแต่งกายนั่นเองค่ะ การแต่งกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ นอกจากจะทำให้บุคลิกภาพของเราดูดีแล้วนะคะ ก็ยังต้องแต่งตัวให้ถูกต้องนะคะ เหมาะสมตามกาลเทศะด้วยนะคะ ฉะนั้นการเลือกเสื้อผ้าที่จะใส่ออกนอกบ้านเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ การไปโรงเรียนเราควรแต่งตัวอย่างไรนะคะ อยู่บ้านนะคะแต่งตัวอย่างไร ไปเที่ยวแต่งตัวอย่างไรนะคะ การออกไปเที่ยวเนี่ยก็มีหลายสถานที่ที่เราจะต้องเลือกแต่งกายให้เหมาะสมเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะ Teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการแต่งกายกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนดูทั้งหมดสามรูปภาพ เอ๊ะนักเรียนช่วยกันตอบหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละรูปเขาเรียกว่าชุดอะไร รูปที่หนึ่งคือชุดนักเรียนใช่ไหมคะ อ่าใช่แล้วนะคะ แล้วรูปที่สองก็คือชุดอะไรคะ รูปที่สองก็คือ ชุดไปเที่ยวใช่ไหมคะ มาดูเฉลยกัน ชุดไปเที่ยวนะคะ และรูปที่สามนะคะ นักเรียนคิดว่าชุดแบบนี้เราสวมใส่ตอนไหนคะ รูปที่สามนะคะ เรียกว่าชุดนอนนั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเสื้อผ้า นักเรียนจะสังเกตว่าแต่ละชุดมีความแตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงควรสวมใส่ให้เหมาะสมกับโอกาสและก็สถานที่ ทีนี้นักเรียนมาดูคำว่าเสื้อผ้าหมายถึงอะไร เสื้อผ้าหมายถึงสิ่งที่เราสวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น โดยในชีวิตประจำวันเราจะสวมใส่อยู่เสมอ อย่างเช่น เสื้อยืด เสื้อแขนยาว เสื้อกล้าม เป็นต้น ทีนี้เสื้อผ้าของเราก็แบ่งออกมากมายหลายประเภท มาดูประเภทที่หนึ่ง เสื้อยืด สิ่งที่เราสวมใส่ในชีวิตประจำวันเวลาที่เราอยู่บ้านในวันสบายๆ เรามักจะสวมใส่เสื้อยืด ชุดต่อไปเสื้อคลุม เรามักจะสวมใส่เวลาที่ออกไปข้างนอก และชุดต่อไปเสื้อกล้าม เรามักใส่ไว้ข้างในกับเสื้อนักเรียน หรือใส่ในวันสบายๆเวลาอยู่บ้าน ต่อไปกางเกงขาสั้น เรามักใส่อยู่บ้านกันนะคะ หรือใส่ไปเที่ยว ต่อไปชุดกระโปรงนะคะ กระโปรงสำหรับนักเรียนหญิงนะคะ ที่นักเรียนหญิงชอบสวมใส่ ต่อไปชุดกระโปรงนะคะ เป็นชุดเดรส ใส่ไปเที่ยวหรือใส่อยู่บ้านในวันสบายๆก็ได้ ชุดต่อไป ชุดชั้นในนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องสวมใส่ชุดชั้นใน ก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการแต่งกายนั่นเองค่ะ ชุดต่อไปกางเกงขายาว เรามักสวมใส่ในช่วงฤดูหนาว หรือสวมใส่เวลาออกไปข้างนอก เพื่อเพิ่มความสุภาพเรียบร้อยให้กับตัวเรานั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็คือประเภทของเสื้อผ้าที่เรารู้จักนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายหมายถึงสิ่งที่ใช้สวมใส่กับเสื้อผ้า หรือตกแต่งร่างกายของเราให้สวยงามนั่นเองค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ เครื่องแต่งกายมีอะไรบ้างนั้น มาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ รูปที่หนึ่งของเรานะคะก็คือ เด็กๆทราบไหมคะว่านี่เรียกว่ารูปอะไร มีนักเรียนตอบมาแล้วนะคะ รูปนี้ก็คือรองเท้านะคะ รองเท้าก็จะมีมากมายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ เราจึงควรเลือกสวมใส่ให้เหมาะสมกับโอกาสและก็สถานที่นั้นๆค่ะ โอเค เรามาดูรูปต่อไปกันเลยนะคะ รูปต่อไปก็คือรูปของถุงเท้านะคะ ถุงเท้าก็จะมีมากมายหลายแบบเช่นกันนะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ก็คือถุงเท้านักเรียนนะคะ มีสีขาวและสีน้ำตาล ขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนนั้นให้ใส่สีอะไร มาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปต่อไปของเราคือรูปอะไรนั้น รูปต่อไปก็คือรูปเข็มขัดนะคะ เข็มขัดก็ถูกแบ่งออกมากมายหลายประเภทเช่นกันนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราจะเลือกใช้เข็มขัดสีดำใช่ไหมคะ ที่นักเรียนสวมใส่กับชุดนักเรียนมาเป็นประจำทุกวัน ส่วนเนตรนารีก็จะมีเข็มขัดแบบที่สามสวมใส่มาเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูรูปต่อไปของเรากันเลยนะคะ ว่าจะเป็นรูปอะไร รูปต่อไปของเราคือกำไลนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ากำไลมีสีสันสวยงาม มักเหมาะกับผู้หญิงที่นำมาประดับตกแต่งร่างกายของเรานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่กำไลเรามักจะสวมใส่เวลาที่เราไปเที่ยว เราจะไม่นิยมสวมใส่มาโรงเรียนนะคะ เพื่อป้องกันเกิดความสูญหายของกำไลนั่นเองค่ะ รูปต่อไป โบผูกผม นักเรียนจะสังเกตว่าโบผูกผมมีมากมายหลายชนิด หลายเฉดสีนะคะ ซึ่งสีที่เรามักจะผูกมากับ ผมของเราที่โรงเรียนกำหนดก็คือ สีน้ำเงินหรือว่าสีกรมท่า บางโรงเรียนก็จะใช้สีขาวหรือสีดำเพื่อความเป็นระเบียบของนักเรียนนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนใช้สีอะไร รูปต่อไป นาฬิกานะคะ นาฬิกานักเรียนสามารถใส่มาโรงเรียนได้นะคะ เพราะนาฬิกาเป็นสิ่งจำเป็น สามารถบอกวันเวลาและวันที่ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องประดับนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่าชุดนักเรียนที่เราสวมใส่ทุกวันนั้น หมายถึงอะไรนะคะ ชุดนักเรียนนะคะ หมายถึงชุดที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน เพราะเป็นชุดที่ใส่เป็นประจำทุกวัน เพราะฉะนั้นเพื่อความมีบุคลิกภาพดี นักเรียนควรสวมใส่เสื้อผ้าให้ถูกต้องนะคะ มาดูชุดแรกกันเลยค่ะ การแต่งกายชุดนักเรียนนะคะ ที่เป็นชุดนักเรียนชาย จะประกอบไปด้วยอะไรนั้นนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ชุดนักเรียนชายของเรานะคะ ก็จะมีเสื้อ เข็มขัด กางเกง ถุงเท้า และก็รองเท้าผ้าใบนั่นเองนะคะ เสื้อนะคะ จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาว ปักอักษรย่อโรงเรียนที่หน้าอกเสื้อด้านขวา สอง กางเกง สวมใส่กางเกงขาสั้น สีตามที่โรงเรียนกำหนด ส่วนใหญ่ใช้สีดำ หรือสีกากีนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อกับกางเกง ต่อไป ถุงเท้านะคะ สวมถุงเท้าสีน้ำตาล หรือสีขาว ตามที่โรงเรียนกำหนด และรองเท้า สวมรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล สีดำ หรือรองเท้าหนังสีดำ ตามที่โรงเรียนกำหนด ต่อไปนะคะ มาดูเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนหญิงบ้างนะคะ ชุดนักเรียนหญิงก็จะมีเครื่องแต่งกายไม่ได้แตกต่างไปจากชุดนักเรียนชายมาก แต่นักเรียนหญิงก็จะมีโบ และก็สวมใส่กระโปรงคลุมเข่า เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของนักเรียนนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูเครื่อง ชุดแต่งกายของนักเรียนหญิงเลยนะคะ หนึ่ง เสื้อนะคะ สวมเสื้อปกบัวนะคะ แขนสั้นสีขาว ปักอักษรย่อของโรงเรียนที่หน้าอกด้านขวา สอง กระโปรง สวมใส่กระโปรงยาวคลุมเข่าสีกรมท่า หรือสีตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ สาม ถุงเท้า สวมถุงเท้าสีขาว ไม่มีลวดลายนะคะ สี่ รองเท้า สวมรองเท้าหนังสีดำนะคะ เน้นย้ำเรื่องถุงเท้าให้นักเรียนถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ
แล้ววันนี้นะคะนอกจากสาระการเรียนรู้แล้วนะคะ teacher ก็ยังมีนิทานสนุกๆนะคะ และเพลงน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอน แต่งตัว พวกเราพรุ่งนี้อย่าลืมที่นัดกันไว้นะ
โอ้นัดอะไรกันเหรอ
บิลลี่ที่ขี้ลืมจัง ก็พรุ่งนี้พวกเรานัดกันไปเที่ยวที่สวนสนุกไง
เฮ้ยจริงด้วยลืมไปเลยอ่ะ <laughs> ลืมจริงๆ
พรุ่งนี้เจอกันตอนสิบโมงที่สวนสนามเด็กเล่นเหมือนเดิมนะตกลงไหม
อุ๊ยต้องรีบกลับบ้านไปบอกแม่ให้เตรียมขนมไปเยอะๆเลยอ่ะ
จริงด้วย ดารี่ต้องรีบกลับไปเตรียมชุดสวยๆ เตรียมไปใส่วันพรุ่งนี้
ฉันก็เหมือนกันน่ะต้องไปเตรียมชุดเท่ๆไว้บ้าง
เออ
กิฟฟี่เป็นอะไรทำไมเงียบไปล่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
ถ้าอย่างนั้นนะนะพวกเรารีบกลับไปบ้านเตรียมชุดกันดีกว่า
เฮ้ย
อ้าวทำไมกิฟฟี่มาช้าจังอ่ะ
เอ๊ะหรือว่ายังไม่ตื่นเนี่ย
หรือว่าจะไม่สบาย เมื่อวานเราเห็นกิฟฟี่เงียบๆผิดปกตินะ
ฮะจริงเหรอฉันว่าพวกเราอะไปที่บ้านกิฟฟี่ดีกว่านะ
ตกลง
ตกลง
กิฟฟี่อยู่หรือเปล่า
กิฟฟี่ อยู่เปล่า กิฟฟี่ เฮ้อ นี่นายยังไม่เปลี่ยนเสื้ออีกเหรอ
เอ๊ะ นายลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้เรามีนัดไปเที่ยวกันน่ะ
หรือว่ากิฟฟี่ไม่สบาย
อ๋อบังเอิญฉันตื่นสายน่ะลืมตั้งนาฬิกาปลุกอีกอย่างวันนี้พ่อกับแม่ออกจากบ้านไปธุระแต่เช้าก็เลย
ก็เลยอะไรหรอ
ก็เลยก็เลยไม่มีใครแต่งตัวให้ฉันน่ะสิ
อะไรนะ ไม่มีใครแต่งตัวให้เรื่องแค่นี้เองเหรอ
ก็ฉันไม่รู้จะแต่งตัวยังไงให้สวยๆน่ะสิ
โธ่เอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรไม่เห็นต้องคิดมากเลยแต่งตัวยังไงก็ได้ที่สบายๆพวกเราก็แต่งกันเองทั้งนั้นน่ะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวดารี่ช่วยเลือกชุดแต่งตัวให้
อ่าจริงด้วยจริงด้วยเดี๋ยวพวกเราอ่ะช่วยนายแต่งตัวให้ก็ได้
ไหนดูซิมีชุดไหนบ้าง วันนี้เราไปเที่ยวที่สวนสนุกกัน ต้องใส่เสื้อผ้าสบายๆกระฉับกระเฉงหน่อย ดารี่ว่าชุดนี้เหมาะกับกิฟฟี่มาก ลองใส่ดูสิ
อืมกางเกงมันหลวมๆยังไงก็ไม่รู้
เอาก็คาดเข็มขัดสิจะได้กระชับพอดีเอว
ใส่อย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหพอดีเลย
อืมไปเที่ยวสวนสนุกอาจจะต้องเดินเยอะ ต้องใส่รองเท้าผ้าใบจะได้เดินคล่องคล่องแต่ต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะจะได้ไม่เจ็บเท้าอ่ะ
อ่าดีจังเลยเดินสะดวกมากเลย
อืมยังขาดอะไรอีกไหมเนาะ
กระเป๋าไง ไปเที่ยวไม่เอากระเป๋าพกของกินไปหน่อยเหรอ อย่างนั้นนายหิวแย่เลยนะ นายมีกระเป๋าหรือเปล่าล่ะฮะ
มีอยู่ใบหนึ่งพ่อเพิ่งซื้อให้แต่ยังไม่ได้ใช้เลย นี่ไง
ใส่หมวกซะหน่อยนะวันนี้แดดร้อน
ความจริงการแต่งตัวก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดต่อไปฉันก็ไม่ต้องให้พ่อกับแม่ช่วยแต่งตัวให้อีกแล้วล่ะ
ทุกคนเลยเวลามามากแล้วอ่ะเรารีบไปเที่ยวกันดีกว่าเนอะ
เย้
เย้
หลังจากที่เรานะคะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของการแต่งกายไปแล้วนะคะ แต่งกายอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ น่ารักเหมาะกับสถานที่วันนี้นะคะ teacher ก็ขอฝากการบ้านเอาไว้สองข้อด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการฝึกนะคะและทบทวนความรู้ความเข้าใจที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ค่ะ และท้ายคลิปนี้ teacher ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
วันนี้จะออกไปเที่ยว ออกไปเที่ยว ลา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 แต่งตัวดีกว่า ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมแถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมแถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิมถุงเท้า ก็เก็บให้เรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยดีจัง